เส้นทางความรักชมพู่อารยากว่าจะคบน็อตบอกเลยจีบแม่ไม่ง่ายอย่างที่คิด เป็นคู่รักคนดังที่หลายคนแอบอิจฉาในใจเบาๆ จากวันที่ตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตก็แต่งงานสร้างครอบครัวมานานเจ็ดปีสำหรับคู่ของซุปตาสาว ชมพู่ อารยา และสามีนักธุรกิจตระกูลดังน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์จนตอนนี้มีพยานรักด้วยกันถึงสามคน พี่สายฟ้าพี่พายุและน้องเกล ล่าสุดชมพู่ได้ย้อนเล่าเส้นทางความรักกับสามีน็อตว่า เมื่อก่อนประสบการณ์ความรักค่อนข้างน้อย แฟนไม่ได้มีเยอะดาราก็ไม่มีเข้ามาจีบจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักกับสามีคนนี้เพราะจากงาน จากผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าอยากจะคุย อยากทำความรู้จักด้วย ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ชอบเพราะเมื่อมีก่อนความคิดว่าหนุ่มไฮโซจะคบดาราเป็นแค่ของเล่น จนเวลาผ่านไปร่วมปีก็ได้มาเจอกันจริงๆจังๆในงานวันเกิดของคนดังพอเห็นหน้ากันก็เริ่มคุยกัน เริ่มศึกษากันหลังจากที่คบหาเป็นแฟนกันก็มีตีกันบ้างเพราะติดอีโก้ทั้งคู่ แต่สุดท้ายก็ปรับตัวเข้าหากันจนได้จุดตรงกลางพอดี